ในคลิปนี้อันจะพามาดูวิธีการเก็บบ่าเสื้อให้มันตื้นขึ้นนะคะ จะสังเกตเห็นว่าบ่าของสองข้างนะคะมันไม่เท่ากันเนาะ เพราะว่าอันนะคะได้ทำการแก้ไขนะคะ อีกหนึ่งฝั่งเนี่ยไปเสร็จเรียบร้อยแล้วคือข้างนี้นะคะ ที่เราแก้เสร็จแล้ว ส่วนข้างนะคะยังไม่ได้ทำเดี๋ยวอันจะมาให้ดูนะคะ ว่าเราจะมีเทคนิคในการเดินเส้นเย็บยังไง เดี๋ยวมาให้ดูงานกันก่อน อันนี้คือก่อนแก้นะคะ เขาจะ เอ่อ เดินเส้นเย็บนะคะ แล้วก็โพ้งริมค่ะ ส่วนของตะเข็บแบบนี้ นะคะ แต่ว่าที่เราแก้ใหม่นะคะ เราจะใช้วิธีการเย็บแบบเข้าถ้ำนะคะ อันนี้คือส่วนของด้านนอก นะคะ แล้วก็ด้านในค่ะเป็นแบบนี้ เทียบกันนะคะ อันว่านะการเย็บเข้าถ้ำแบบนี้สวยกว่าอีก เนี่ยค่ะเห็นไหม ของเดิมมันจะเป็นแบบเขาโพ้งริมมาใช่ไหมคะ มันจะมีตะเข็บแบบนี้ ส่วนที่เราทำใหม่ค่ะ ก็คือจะเป็นการเย็บแบบเข้าถ้ำ งานจะสวยด้วยนะ แล้วก็ประหยัดเวลาในการทำด้วยค่ะ เราไม่ต้องไปโพ้งริมด้วย ใช้แค่จักรเดินเส้นเย็บค่ะ ตัวเดียวในการทำนะคะ โอเค เดี๋ยวมาดูวิธีการทำกันค่ะ ขั้นตอนแรกนะคะ ให้เราพับค่ะ ส่วนที่เป็นบ่าตรงนี้ลงมานะคะ อันนี้คือข้างหลังเนาะ แพทเทิร์นชิ้นหลัง อันนี้คือชิ้นหน้าค่ะ อันนี้คือบ่า ให้เราพับทบลงมาแบบนี้เลย สองฝั่งเนี่ยจะต้องเท่ากันนะคะ ด้านบนเนี่ย จะต้องเรียบเสมอกัน นี่นะคะ ด้านบนคือส่วนของตะเข็บ ตรงนี้มีส่วนสำคัญมากๆเลยนะคะ ถ้าเกิดว่าเราทำตรงนี้ไม่สวยเนี่ย มันจะทำให้หลังจากเย็บออกมาค่ะ ทรงมันจะเสียนะคะ อันนี้คือส่วนของด้านนอกนะทุกคนเนี่ยค่ะ ส่วนของด้านนอกเสื้อ ด้านในมันจะเป็นฝั่งตะเข็บใช่ป่ะ อันนี้คือด้านนอกนะ เราพับทบลงมาจากฝั่งด้านนอกเลย แล้วต่อจากนั้นค่ะ ก็วัดลงมา ตัวนี้เนี่ยลูกค้าเนี่ยค่ะ เขาต้องการเก็บบ่านะคะ ลงมาอยู่ที่สองนิ้ว ก็ให้เราค่ะวัดลงมาแค่นิ้วครึ่ง จากบ่าตรงนี้นะคะ ลงมาเลยนิ้วครึ่ง อ่ะ เรียบร้อยนะคะ ต่อจากนั้นเราก็เดินเส้นเย็บค่ะ ตรงนี้นะคะ ตามเส้นที่เราขีดเอาไว้เลย ก็จะได้หน้าตาแบบนี้ ต่อจากนั้นค่ะ ก็ตัดค่ะ ตัดนะคะ คือเพื่อนๆเห็นไอ้ไอ้เส้นเส้นที่อันนะคะ ได้เดินเส้นไว้ปะ เนี่ย เวลาที่ตัดนะคะ เราจะตัด เราจะตัดเหนือเส้นเลยนะคะ ขึ้นไปนิดเดียว อย่าให้มันติดมากเกินไปนะคะ เดี๋ยวมันจะขาด นี่ค่ะ แบบนี้ แล้วก็ต่อจากนั้นค่ะ มันก็จะได้แบบนี้ใช่ไหมคะ ไอ้ตะเข็บตรงนี้มันก็คือจะอยู่ฝั่งด้านนอก นี่ฝั่งด้านนอกคือเห็นปะ มีโลโก้อยู่ นี่คือฝั่งด้านนอกนะคะ ต่อจากนั้นค่ะ เราก็ พลิกมาแบบนี้นะคะ อันนี้คือฝั่งของตะเข็บละ อันนี้คือฝั่งของด้านนอก พลิกมานะคะ ฝั่งที่เป็นตะเข็บแบบนี้ เราก็ พับทบค่ะ ลงมาแบบนี้ค่ะ เราก็เดินเส้นเย็บ นะคะ อ่ะ อีกทีนะ ใครที่แบบรู้สึกว่าอันน่ะอธิบายช้าหรือว่าอะไรแบบนี้คุณสามารถแบบ กรอคลิปอะค่ะให้มันเร็วได้นะคะ แต่อันน่ะต้องต้องห่วงคนที่เขาอะค่ะช้าเนาะ เพราะเวลาที่อันสอนนะจะมีหลายคนที่แบบว่าอธิบายครั้งแรกอาจจะไม่เข้าใจอันเลยต้องอธิบายซ้ำนะคะ ถ้าเกิดว่าคุณรู้สึกว่าคลิปมันช้าเนี่ยคุณแบบเลื่อนได้เลยนะคะ ถ้าเกิดถ้าเกิดถึงจุดที่อันอธิบายซ้ำเนาะอ่าโอเค อันนี้คือพอหลังจากที่เดินเส้นเย็บมันจะได้แบบนี้นะ อันนี้คือฝั่งของด้านนอกเห็นไหมคะ อันนี้คือฝั่งด้านนอกเนี่ยที่เป็นโลโก้เขา แล้วต่อจากนั้นค่ะก็พลิกแบบนี้ เนาะแล้วก็จากนั้นค่ะพับทบลงมา อันนี้ค่ะเป็นการแบบเย็บแบบเข้าถ้ำนะคะ เนี่ยล้มลงมาแล้วก็เดินเส้นเย็บเข้าไปค่ะหนึ่งตีนผี อ่ะได้แล้วนะแบบนี้ ต่อจากนั้นค่ะเราก็ แบออกมาแบบนี้นะคะ แล้วก็จากนั้นเราจะเดินเส้นเย็บค่ะกดตะเข็บตรงนี้เห็นไหมอันนี้คือฝั่งด้านในนะเนี่ยสังเกตดูว่ามันจะมีแบบส่วนที่เป็นแบบโค้งริมมันจะอยู่ข้างในใช่ไหมคะของเดิมแล้วก็ตะเข็บตรงนี้ค่ะเดี๋ยวเราจะล้มในการล้มนะคะแนะนำว่าล้มไปส่วนของด้านหลัง อันนี้คือด้านหลังนะคะอันนี้คือด้านหน้า เนี่ยด้านหน้ามีโลโก้ให้เราค่ะล้มไปส่วนของด้านหลังนะคะ แบบนี้เราก็เดินเส้นเย็บกดค่ะ อ่ะนี่นะคะ จะได้หน้าตาแบบนี้ อันนี้คือด้านนอกนะคะ เรียบร้อยแล้วก็นี่คือด้านในค่ะ โอเคนะวิธีการค่ะก็มีเพียงเท่านี้เลยลองไปปรับใช้กันดูนะคะ